ประมาณนี้นะครับข้างใน ไว้นี่ โอเคกันแมลงกันอะไรเข้าไปนะครับ กราบสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องจักริน J-K-R นะครับ อันนี้ก็มากับน้องนิมเหมือนเดิมนะ วันนี้นะครับผมจะมาทำ ตะข่ายกองให้กองเลดนะ ทำกองให้กองเลด งงไหมงงไหม นี่ก็จะมีแค่นี้นะ นี่ อุปกรณ์ก็มีตะข่ายนะครับตะข่ายอะไรก็ได้นี่ประมาณนี้นะ นี่ แล้วก็ ตัวรัดนะแล้วก็กรรไกรไว้ ตัดแต่งตะข่ายนะครับ โอเคก็จะมีแค่นี้นะ ตัดไปตอนกำลังทำดีกว่าครับ โอเคครับก็ทำเป็นเสร็จ ก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจังหวะนี้นี่มันจะออกมาประมาณนี้นะขี้เหร่ขี้เหร่ก็ไม่เป็นไรนะ สไตล์ไทบ้านนะครับ แบบงบน้อยอ่ะ สไตล์ไทบ้านเลย นี่ข้างในก็จะประมาณนี้โอ้ไม่เห็น เปิดแฟลชก่อน เปิด นี่ประมาณนี้นะครับข้างใน ไว้นี่ โอเคกันแมลงกันอะไรเข้าไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ คนที่ใส่กองเลดก็ ผมแนะนำให้ใช้นะครับแบบวิธีนี้นะ คุณอาจจะทำได้ดีกว่าผมก็ได้นะ แนะนำเลยวิธีนี้กันพวกแมลงกันอะไรเข้าไปนะกันหินก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่ๆเข้าไปนะ ก็ระวังด้วยนะครับนี่ผมแนะนำเลยนี่ นี่ ใครที่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ